สวัสดีครับท่านผู้ชมพบผมช่องแม่ศรีนวลชวนไปวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูการ เก็บ เมล็ดของกฐินครับท่านผู้ชมครับเนี่ยดูการแกะการเก็บการแกะนี่คือคนแกะนะครับ นี่ครับดูการแกะ ท่านผู้ชมเคยไปซื้อกินไหมตามตลาดนัดถุงละ20 บาท
กูดูได้ไหมครับ
ผมว่าท่านผู้ชมดูการแกะว่าการแกะนี่มันจะ
ไปดู เวลาเท่าไหร่ครับเนี่ย
11 โมงแล้ว
ครับ
การแกะ
หายใจไม่ทันครับ
มันแต่ละเม็ดกว่าจะฝักเนี่ยครับท่านผู้ชมครับแต่ละฝักเนี่ยกว่าจะได้ ท่านผู้ชมไม่ต้องไปต่อราคาครับว่าดูการแกะผมก็แกะเลยผมช่วยเขาแกะอยู่เนี่ยดูครับท่านผู้ชมครับ กว่าจะได้20 บาทนี่ดูนิดเดียวเองนะเนี่ยยังไม่ถึง20 บาทเลยท่านผู้ชม หมดไปกี่ฝักแล้วดูกองนี่ครับเราเก็บมาเป็นถุงนี่ซี่ อันนี้ยังไม่ได้แกะส่วนนั้นแกะแล้ว ครับนี่คือเมล็ดมัน ของต้นกฐิน
ไปสู่บ้านครับ
คือเราอย่าไปต่อเขานะครับมันแกะยากอยู่ครับกว่าจะได้มากว่าจะไปหามานะครับท่านผู้ชมมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับคนแกะบอกแกะดูเล็บเลยครับเล็บจะไม่มีแล้ว
สู่บ้าน เอาดูครับ
<laughs> เล็บหายหมดละ คนแกะเม็ดกฐินเนี่ยนะครับ ผมก็ช่วยแกะนั่งช่วยแกะหมดไปชั่วโมงมึงได้แค่เนี้ย ท่านผู้ชมคิดว่ามัน20 บาทเป็นแพงไหมในถุงอ่ะ มันไม่แพงครับถ้าคนชอบกินผมว่ามันไม่แพงนะครับ เพราะคนแกะกว่าจะแกะได้กว่าจะแกะได้เป็น20 บาทดูมือครับดูมือของคนแกะครับสังเกตดูนิ้วดูเล็บดิ หงิกงอหมดแล้วครับ <laughs> ท่านผู้ชมคิดเอาเองนี่ว่ามันแกะยากขนาดไหนเม็ดไอ้ กฐินเนี่ยไม่ใช่ได้แกะได้ง่ายๆท่านผู้ชมจะไปต่อราคาเขา และ ไปหาตามข้างรั้วในผงในป่ามากว่าจะได้เก็บมาได้ขนาดถุงก็ถุงเนี่ยท่านผู้ชมคิดดูว่ามันจะได้เยอะแค่ไหนไม่กฐินอ่ะ แต่เวลาเราซื้อไปกิน20 บาทมันก็แป๊บเดียวแต่คนแกะคนหาเนี่ยมันนานนะท่านผู้ชมนานนะ คลิปนี้ก็พาท่านมาดูการแกะเม็ดกฐินเท่านั้นเอง อย่าไปต่อราคาครับถุงละ20 บาทถูกครับแล้วมาแกะเองมันก็จะเหนื่อยครับเนี่ยดู นี่ยังไม่ถึง20 บาทเลยนะท่านผู้ชมหมดเวลา2 ชั่วโมงแล้วอ่ะ2 ชั่วโมงแล้วนี่แล้วก็ถุงนะดูเนี่ยเอามาจากถุงจากในป่าอีกดูใช้เวลาเท่าไหร่ เนี่ยรวมๆแล้ววันหนึ่งฮะ ได้ถุงละ20 บาทอย่างเงี้ยท่านผู้ชมครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็มาดูกันเก็บเมล็ดกฐิน ปอกเมล็ดกฐินครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับไม่มีอะไรมากอยากให้กิน เมล็ดกฐิน นี่ครับสวยงาม